เดียว
เออกระโถนไหมล่ะคุณน้ำค้าง
เกินพอดีค่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่งลงนั่งลง เจ้าแม่กำลังโอลม เจ้าแม่ งวดนี้อะไรละเจ้าแม่
ไม่ใช่ค่ะน้องน้ำค้างกำลังฮึมเพลงค่ะ
อ๋อคือเพลง
มันต้องมี intro มาก่อนค่ะ
ไม่รู้เรื่องไงคนเขาร้องเพลงมาก่อนต้องมี intro
อ๋อ ผมไม่รู้ผมไม่รู้เอาฟัง
ฟังดีๆนะคะเราจะฟังนะคะ
ครับผม โหแค่เสียง โอ้โห
รักด่วน
โอ้โห
ขบวน
ไอ้เบ๊กที่หายมาดูเมียมึงเนี่ยไอ้เบ๊ก
เอ๊ะ
เมียมึงเป็นอะไรเนี่ย
เสียงรถด่วนต้องมีเสียงรถด่วนไหมคะ
อ๋อต้องมีเสียงรถด่วนด้วย
โอ้โหคุณครับ
โอ้ดาวทำไมจริง
ตั้งแต่ โอ้โห
โอ้พอครับ
พอแล้วครับ ตั้งแต่ ผมเกิดมานี่ผมไม่เคยเห็นใครร้องเพลงได้ชั่วมาก
ฮะ
ชัวร์มากครับ
อ๋อชัวร์ค่ะ
ไอเสียงปุ้นๆฉึกฉักฉึกฉักนี่มันทำให้ผมนึกถึงบ้านเก่าเลย
อยาก คือกูอยากจะรู้ว่านี่ใช่หัวหน้ากูหรือเปล่าเนี่ย
คือน้องน้ำค้างตั้งใจร้องมากค่ะเสียงอาจจะสั่นไปนิดนึงนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรละครับเดี๋ยวพาไปอยู่เมืองกรุง
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวจะไป mix เสียงให้ใหม่
โอ้ย
<laughs> คุณครับ
พี่ดีจังเลย
เดี๋ยวถามสักนิดนึงถ้าคุณมาอยู่กับผมแล้วพ่อแม่คุณมีหรือเปล่า
อ๋อไม่มีเลยค่ะน้ำค้างเนี่ยเป็นสา
ก็ดีเหมือนกันถ้าคุณไม่มีพ่อไม่มีแม่จะได้ไม่ต้องมีพันธะเวลาไปไหนเนี่ยจะได้ไปคนเดียวได้แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเสื้อผงเสื้อผ้าเดี๋ยวผมจะซื้อให้ใหม่เลย
แม่จะแก่แล้วไม่เป็นไร โอ้จริงเหรอคะเสีย
ทั้งบ้านรถที่ดิน
เสียใจดีจังเลย
นะ ผมจะซื้อให้คุณหมดเลยคุณอยากได้อะไรผมจะเนรมิตให้คุณทุกอย่าง
เสียใจดีจังเลยค่ะ
ขอแต่เพียงอย่างเดียว น้ำค้างคุณอย่าโกหกก็พอ
โอ้ยน้ำค้างไม่โกหกเสียหรอกค่ะ
แน่นะ
ค่ะ
เอางี้เดี๋ยวถ้า
โชคดีมากเลย
คุณตกลงก็สักเที่ยงคืนดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอารถมารับ
เสีย
ใช่
อะไรคะ เพิ่งเจอกันวันแรกเจอกันครั้งแรก
เจอแล้ว
เห็นน้ำค้างเป็นสาวบ้านนอก ดูสิจะมาชวนน้ำค้างไปอยู่ด้วยง่ายๆได้ยังไง เห็นน้ำค้างใจง่ายแบบนี้ ตีสองเจอหลังเมนค่ะ
เด็ดทีเลยครับ
หลังเมนนะคะ
ผมก็นึกว่าคุณจะไม่ไปซะอีก
ไปสิคะเสีย
หลังเมนเลยเหรอ
เสียใจดี น้ำค้างโชคดีมากเลย
บอกกับน้ำค้าง ฟังที่อาคม เพราะพี่ นิยมยกยอ
เดี๋ยวเสีย
คุณเอ้ย
เสียก็
รักแม่นวล
เหมือนที่แม่บอกเลย
ไว้ชวนน้อง
น้ำค้างโชคดีมาก
คืนนี้ตีสองติวเข้ม
ตี 2ค่ะเสีย
น้องรีบมาหน่อย
นี่
นั่นน้ำค้าง
ตี 2เป๊ะเลยค่ะ
ทุกสิ่งที่หวังดังที่คิด
โชคดีจริงๆไม่ดูแลด้วย
ไปอยู่กับเตีย หนูมีสิทธิ์ เหมือนพรหมลิขิต เปลี่ยนเข็ม
เมื่อได้ ฟังคำเสียอาคม
เป็นโดดเสียง
คงไม่ คืนคมน้ำค้าง
เป็นโดดเสียง
คงจะโชคดี มีความหวัง
ฮะ
คืนนี้น้ำค้างติวเข้ม
ถ้าอยากนั่งรถเบนซ์
โอ้
พี่จะมารับ
มีรถเบนซ์ด้วย
หรือน้องจะขับ บีเอ็ม
อุ้ย บีเอ็มก็มี
ไปครับ
อะไรก็ได้ค่ะเสียค่ะ
รอที่นี่นะ
ตี 2เจอกันนะคะ
เจอกันครับ
เสียแล้วถ้าเกิดว่าคุณหญิงเป็นแข
โชคดี
หยุดเลยนี่เลย
รู้
เดี๋ยวฉันจัดการเองได้เรื่องนี้
ถ้าเกิดคุณหญิงเป็นแขรู้
เออนะจัดการเองได้
ผมจะเดือดร้อนไปด้วยนะเสีย
เออ